พี่น้องบรรยากาศนี่ ริมแม่น้ำบ้านแม่น้องณดาเด้อพี่น้องมาลงสวนพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องนี่ใส่น้ำแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็หาบขึ้นมา ปลูกพริกปลูกหมากแตงพี่น้องแบบนี้เลยนี่บ้านแม่น้องณดานี่ เป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่ บ้านก็เอาหัวมาซักซักซักไว้แบบนี้พี่น้อง เนี่ย ซักซักซักไว้แบบนี้แล้วก็ ตอนเช้าเขาเจ้าสิมาตอนเช้ากับตอนแลงพี่น้องเพิ่นก็สิมาปลูกผักปลูกหยังพี่น้องนี่ เนี่ยเพิ่นก็ปลูกข้าวโพด ปลูกแล้วแต่ผู้ใดจะปลูกหยังนะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดสวนแบบนี้เลยนี่บ้านแม่น้องดาสิเฮ็ดสวนแบบนี้ น้ำก็บ่ต้องอันนี้พี่น้องน้ำเฮาก็ไปตักเอาแบบนี้พี่น้องนี่แบบนี้เลยบรรยากาศนะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ เป็นหมูเป็นหยังเพิ่นก็ปล่อยเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านแม่น้องดานะ เป็นแบบนี้เลยพี่น้องนี่ บรรยากาศพี่น้องโอ้ทางพู้นเป็นป่าช้าพี่น้องเด้อเป็นเห็นเป็นข้างหลังขาวๆนะ เป็นป่าช้าบัดนี้แม่น้องดาสิพาไปเบิ่งว่า เวลาเพิ่นเผาศพเผาหยังเพิ่นเผาแบบใดแบบใดพี่น้องประเพณีบ้านแม่น้องดาเป็นแบบใด เวลามีคนตายในหมู่บ้านเนาะ ทางพู้นเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นกำลังสิเฮ็ดนานาปังพี่น้องทางพู้นพู้นเดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ทางพู้นจะเป็นนาปังโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้องพู้น นาปังก็เพิ่นก็สิดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นพี่น้องเพิ่นก็สิดูดน้ำตรงนี้ขึ้นไป บ้านหมู่บ้านแม่น้องดานี่มันสิติดแม่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ติดแม่น้ำ แต่ว่าน้ำบ่เคยท่วมจักเทื่อพี่น้องเด้อบ่เคยท่วมบ้านที่แม่น้องดาอยู่จักเทื่อพี่น้องนี่ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พู้นพู้นทางพู้นเพิ่นที่เพิ่นแข่งเรือพี่น้องทางพู้นทางพู้นจะเป็น มันสิยาวขึ้นไปฮอดเพิ่นฮอดอัน ฮอดผาใหญ่เลยพี่น้องนี่น้ำสายนี่ สิไปฮอดผาใหญ่เลย อันนี้เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ อากาศโอ้พี่น้องอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนรุ่นแม่น้องดาน้อยๆพี่น้องตั้งแต่แม่ดาน้อยอยู่ในหนองนี่แต่ก่อนบ่มีน้ำเลยพี่น้อง มันสิเป็นแค่ บ่อพี่น้องเป็นบ่อแต่ว่าน้ำนี่มันสิขาดกันแบบ ทางพุ่นจะเป็นน้ำหลายพี่น้องทางพุ่นจะเป็นน้ำเป็นแม่น้ำใหญ่แต่ตรงนี้สิบ่มีน้ำพี่น้องอยู่นี่นี่สิเป็นดินแก่นๆ แม่น้องดาน้อยๆพากันเฮ็ดนาอยู่นี่พี่น้องนี่เฮ็ดนาปังเฮ็ดอยู่นี่นี่ต้นน้ำนี่ บ้านนี้มาหลังๆพี่น้องแล้ว คนในหมู่บ้านเพิ่น ร่วมแรงสามัคคีกันนะพี่น้องเพิ่นป้ายคันพายขึ้นมาเก็บน้ำพี่น้องแต่ก่อนมันเป็นแม่น้ำแต่ว่าถึงฤดูยามแล้งมันก็สิบ่มีน้ำทางนี้พี่น้องนี่ สิมีแต่อยู่ฝั่งพู้นทางพู้นทางป่าช้าพี่น้องมันจะเป็นแม่น้ำใหญ่น้ำบ่เคยบกจักเทื่อ กับทางพู้นก็มันจะเป็นวังพี่น้องเป็น วังใหญ่น้ำก็บ่เคยบกจักเทื่อทางพู้นพี่น้อง พู้นแต่ว่าตรงกลางตรงนี้สิบ่มีน้ำเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้บ่มีน้ำเลย แห้งแล้งเลยพี่น้อง แม่พวกแม่น้องณดาชาวบ้านอยู่ในใกล้ๆนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดสวนปลูกข้าวโพดปลูกอิหยังพี่น้องปลูกข้าวโพดปลูกมันแล้วแต่บางคนเพิ่นมีทุนแหน่เพิ่นก็ปลูกกะหล่ำปลูกหยังพี่น้องสินะ เนาะพากันปลูก มักพริกบางอย่างพี่น้องเพอบ่ต้องซื้อนะพี่น้อง อิหยังเราปลูกได้เราก็ปลูกบ่ต้องซื้อเพิ่นพี่น้องผักชีผักหอมป้อม ทุกอย่างที่เป็นผักเพิ่นสิปลูกไว้แบบนี้เลยพี่น้อง บัดนี้มา หลังๆพี่น้องมาเพิ่นชาวบ้านเพิ่นเก็บเงินเก็บทองกันแล้วเพิ่นก็มีเงิน กองทุนหมู่บ้าน แล้วเพิ่นก็เลยพากันป้านคันพายขึ้นมาพี่น้องพูนคันพายอยู่ทางพูนเด้อพี่น้องพูนพูน เพิ่นสิป้านขึ้นมาแล้วเพิ่นสิเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปีตลอดชาตินะพี่น้องแบบนี้เลยนี่ นี่น้ำก็คือแบบนี้ชาวบ้านแถวหยังก็มาใส่มองใส่หยังได้เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ห้ามเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาใส่มองใส่หยังได้แต่ว่า ประมาณว่า ให้ใส่พอได้กินพี่น้องบ่ให้เอามาขายหยังพี่น้องพอได้กิน เอาแค่พอได้กินแล้วก็ขึ้นจังซี้นะพี่น้องเพิ่นก็สิอนุรักษ์ไว้อยู่แบบนี้นะพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็นอันนี้ก็บ่อยากให้เอามาหลายนะพี่น้องเพราะว่า ป้าเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ แต่เวลามีงานมีหยังพี่น้องเวลาคนในเมืองในนามาเวลามีงาน แบบเฮาก็บ่ต้องซื้อปูซื้อปลาพี่น้องเพิ่นก็สิเอาคนในบ้านมาซอยกันพี่น้องหาปูหาปลาจากตรงนี้ขึ้นไปให้คนที่มาในเมือง เวลาเพิ่นมาจัดงานหรือประชุมอิหยังก็สร้างของในหมู่บ้านพี่น้องเพิ่นก็สิไปเอาปลาจากตรงนี้ขึ้นมาพี่น้อง เอาปลาจากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาให้แขกมาให้หยังกินนะพี่น้องคือปลาแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ต้องเลี้ยงมันก็ แซ่บแบบอีกอย่างหนึ่งพี่น้องมันก็บ่คือปลาเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าปลาเลี้ยงมันก็สิคาวแบบนั้นแบบนี้นะพี่น้องถ้าเป็นปลาแบบธรรมชาติพี่น้องกินก็แซ่บเอาง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยเนี่ย บรรยากาศเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยพี่น้องเห็นเขียวๆบ่จ้านี่เดี๋ยวแม่น้องณดาสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ เห็นเขียวๆบ่จ้านี่เขียวๆนี่คือกล้าเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นตกกล้าพี่น้องเนี่ย หมู่บ้านแม่น้องดาเนี่ยตกกล้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิดำเอาพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนาปังพี่น้องแต่เพิ่นบ่หว่านนะพี่น้องนะเพิ่นสิแบบดำเอาถ้าดำเนี่ยมันสิเป็นเม็ดเป็นหน่วยมันสิงามนะพี่น้องประมาณนี้นี่น้องนี่ เขียวๆนี่เห็นบ่แม่น้ำพี่ก่อน แม่น้ำวังนี่พี่น้องบ่เคยบกตั้งแต่แม่น้องดาเกิดมาบ่เคยเห็นน้ำบ่อนี่บกจักเทื่อพี่น้อง เนี่ยแม่น้ำเป็นแม่น้ำพูนสุดสายพุ่นเด้อน้องนี่มันสิสุดอยู่ตรงป่าช้าพุ่นเลยพี่น้องนี่ ที่พี่น้องเห็นนะข้างหน้านี่เป็นป่าช้านะพี่น้องเด้อนี่ป่าช้ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้องแต่เพิ่นก็สิอนุรักษ์ไว้เวลามีงานมีหยังถ้าในหมู่บ้านต้องการแบบ ไม้ใหญ่ๆเพิ่นก็สิมาเอาไม้อยู่นี่พี่น้องนี่ เพิ่นสิขุดพี่น้องว่าเจ้านาเพิ่นเนี่ยนาเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็สินี่พี่น้องเพิ่นก็สิเอารถไถปีนหน้าดินไว้ก่อนพี่น้องนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดปีนหน้าดินไว้ก่อน เนี่ยเพิ่นก็สิปีนหน้าดินไว้ก่อนพี่น้องนี่ แต่ว่าเฮ็ดนาแซงหรือนาปังพี่น้องบ้านแม่น้องณดาเอิ้นนาแซงเด้อพี่น้องเด้อ แต่เมืองไทยเพิ่นเอิ้นนาปังนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วแบบนี้พี่น้องนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วแบบนี้ล้อมไว้ล้อมเพราะหยังพี่น้องล้อมเพราะว่างัวควาย เพราะว่าบ้านแม่น้องณดางัวควายนี่ตกแล้งมาพี่น้อง คือแล้วไร่แล้วนานาปีพี่น้อง เพิ่นก็สิปล่อยฤดูนา เพิ่นก็สิปล่อยงัวปล่อยควายเด้พี่น้องยามแลงเพิ่นจึงไปหางัวควายแบบนี้พี่น้องนี่บ้านแม่น้องดาสิเฮ็ดแบบนี้ คือเวลาผู้ใดเฮ็ดนาแซงนาแซงหรือนาปังนี่ เพิ่นต้องเฮ็ดฮั้วพี่น้องเห็นบ่เพิ่นสิเฮ็ดฮั้วแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ ในน้ำในหยังเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้กันงัวกันควายพี่น้องเนี่ย เพราะว่าบางทีงัวควายส่วนมากเลยพี่น้องสิปล่อย ปล่อยเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ปล่อย3-4มื้อเพิ่นจะไปหาเทื่อหนึ่งพี่น้องแต่ว่างัวควายบ้านแม่น้องณดานี่ย้ำเด้อพี่น้องบ่เสีย คนบ่ลักงัวควายพี่น้องลักแต่รถจักรลักแต่รถ อันนี้พี่น้องรถใหญ่รถหยังก็บ่ลักลักแต่รถจักรพี่น้องรถจักรเวฟไทยเท่านั้นพี่น้องจะหายนะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้องนี่เวลาเฮ็ดนาพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้นี่ เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วนาบักจับเพิ่นบอกพี่น้องถ้าผู้ใดมีเงินเพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วเป็นนาบักจับแบบนี้พี่น้อง อันนี้เป็นทางนี้อันนี้เป็นคือนาปีเด้อพี่น้องเด้อนาปีที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว เพิ่นเฮ็ดฮั้วไว้แบบนี้พี่น้องนี่ แบบนี้เลย ถ้าผู้ใดบ่มีเงินเพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วด้วยไม้ไผ่ไม้ธรรมดาแบบนี้พี่น้อง เด้อพี่น้องกล้าเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ กล้าเพิ่นกำลังงามๆพี่น้องนี่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วเด้อเอ้ยคือแม่นใกล้เพิ่นสิได้ดำนาแล้วพี่น้องนี่ อากาศโอ้พี่น้องเอ้ยแม่น้องดามักมากมาบ้านบ่อยากกลับประเทศไทยว่าตรงๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันดีแล้วก็การใช้ชีวิตนี่ เอาตรงๆพี่น้องบ่มีเงินเฮาก็อยู่ได้ซะ คือการใช้จ่ายเฮาก็บางอย่างเฮาก็หาพี่น้อง บ่ได้ซื้อทุกอย่างนะพี่น้องบ่คือเมืองไทยเมืองไทยนี่บ่ได้ว่าตำหนิเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อคือ เมืองไทยเราก็เข้าใจพี่น้องเนาะบางอย่างเฮาก็ ปลูกเองหาเองบ่ได้นะพี่น้องแต่บ้านแม่น้องดานี่เน้นการปลูกผักเผือกก็เป็นแบบว่าอิหยังปลูกได้ก็ปลูกนะพี่น้องปลูกได้นิดหน่อยก็ไปขายนำพอได้เงินมาใช้พอได้ซื้อชูรสน้ำปลาพี่น้องเห็นบ่เพิ่นใส่หมองพี่น้องพู้นทางพู้นเพิ่นใส่หมองเด้อพี่น้องเด้อ พู้นทางพู้นเพิ่นใส่หมองพู้นน่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย